สั่งการบ้านท่อนที่สองได้ไหม การบ้านท่อนที่สองคืออย่างนี้เดี๋ยวเราจะให้คุณลองวัดสภาพอากาศใช่ไหม ภายนอกใช่ป่ะ ภายในห้องใช่ไหม ภายในห้องก็คืออันเดียวกับที่จะวิ่งกลับมาผสมนี่แหละ แล้วก็ ที่มันออกตรงนี้ใช่ป่ะ เอ๊ะใช่ป่ะวะ ใช่ แต่มันจะได้เรื่องไหมวะเนี่ยเดี๋ยวนะ อ๋อมันต้องรู้จักตัวอย่างนี้ก่อน อ่ะเดี๋ยวพูดตัวอย่างนี้ก่อนนะเดี๋ยวมันจะถึงจะคำนวณได้ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในคอยเย็นของเนี่ย fan coil unit เราเนี่ยนะครับ อากาศวิ่งผ่านใช่ไหมครับ อากาศวิ่งเข้ามาอย่างอุณหภูมิห้องตอนนี้ก็ยี่สิบห้าองศายี่สิบสี่องศาความชื้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วิ่งผ่านมา สัมผัสกับผิวคอยอุณหภูมิประมาณห้าองศา เนาะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออากาศที่วิ่งผ่านจะลดอุณหภูมิ จนถึง dew point แล้วก็ลดทั้งอุณหภูมิและความชื้น โอเคไหมครับตอนที่ออกตรงนี้ มันก็จะมีความชื้นที่ลดลง โอเมก้าลด แต่ อาร์ เอช จะเป็นเกือบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามทันไหม ตามทันไหม อ่ะ มีน้ำที่ควบแน่น เนื่องจากโอเมก้ามันลดใช่ไหมมีน้ำควบแน่นตกในถาดแล้วก็ระบายทิ้งด้วย โอเคไหมครับ แล้วก็มีความร้อนที่น้ำยาแอร์มันซับเอาไว้แล้วก็ เอาไว้ทิ้งข้างนอก จำได้ไหม จำครั้งแรกได้ไหมที่อธิบายวัฏจักรอัดไออ่ะ โอเคไหม ตามทันไหมเนี่ยพอวิเคราะห์สมดุลพลังงานเป็นไงบ้าง อากาศวิ่งเข้ามา มีพลังงานเข้ามาก้อนหนึ่งใช่ไหม พลังงานก้อนนี้ถูกแยกเป็นสามส่วน โอเคไหม ส่วนแรกก็คือความร้อนที่ถูกน้ำยาแอร์ดึงออกไปอันนี้ส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองก็คือ ความชื้นที่ควบแน่นบนผิวคอยและร่วงลงในถาดน้ำส่วนที่สามก็คืออากาศเย็นที่พ่นออกมา ที่เป็นเอาท์พุต โอเคไหมเวลาเราทำสมดุลพลังงานก็คือพลังงานเข้าหนึ่งจุดเนี้ยจะเท่ากับพลังงานออกสามขาเนี้ยบวกกัน โอเคไหม ตามทันไหม ตามทันไหม ตามทันไหมสมดุลพลังงาน อากาศที่วิ่งเข้ามา ถูกแยกพลังงานเป็นสามส่วนส่วนหนึ่งก็คือออกมาทาง supply air ที่พ่นออกมานี่แหละนะครับเป็นลมเย็น มีน้ำส่วนที่ควบแน่นไหลออกไปข้างนอกแล้วก็มีความร้อนที่น้ำยาแอร์มันซับแล้วก็เตรียมวิ่งออกไปทิ้งที่คอยล์ร้อนข้างนอก นึกออกไหมครับ ก็จะเป็นสามแบบนี้เนาะ งั้นถ้าเราจะพูดว่าเฮ้ยแอร์เครื่องนี้หรือคอยล์เย็นตัวนี้มันทำความเย็นได้เท่าไหร่หรือว่ามันดึงความร้อนออกได้เท่าไหร่ก็คือ จับ Q ยึดเอาไว้ที่เหลือย้ายข้างสมการไปก็จะออกมาเป็นอันนี้ โอเคไหม ตรงนี้ตีความได้ไหมคืออะไร ตรงนี้คืออากาศก่อนเข้าคอยล์เย็นและอากาศที่ออกมาจากคอยล์เย็นใช่ไหม ถูกไหมเนี่ยเลขหนึ่งเลขสองอันเนี้ย เลขอาจจะไม่ตรงกับบนนี้นะมันคืออากาศที่เข้าคอยล์เย็นแล้วก็อากาศที่ออกจากคอยล์เย็นนะ นึกออกไหมมันคือคร่อมตัวนี้ครับ เนาะ อันนี้เป็นคร่อมในเชิงพลังงานในตัวอากาศใช่ไหมครับ ส่วนอันนี้คือ ไอน้ำหรือความชื้นในอากาศก่อนเข้ากับหลังออกจากคอยล์เย็นว่ามันต่างกันเท่าไหร่ ตามทันปะ มองให้เห็นเป็นความหมายเนาะ อันนี้คือพลังงานใช่ไหมครับของอากาศชื้นที่วิ่งเข้ามา กับอากาศชื้นที่พ่นออกไป โอเคไหมครับซึ่งเย็นลงแล้วเนาะแล้วก็แห้งลงแล้วด้วยนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นความชื้นของอากาศที่วิ่งเข้ามาใช่ไหม กับความชื้นที่เหลืออยู่ที่พ่นออกไป ไอ้ส่วนที่หายไปก็คือไอ้ที่มันกลายเป็นน้ำร่วงในถาดนั่นแหละ โอเคไหมครับ ตามทันไหมตามทันไหม ส่วนอันนี้คืออะไรอ่ะบรรทัดสองนี่คืออะไร บรรทัดสองนี่เป็นสมดุลของอะไร อันบนน่ะสมดุลพลังงานอันที่สองนี่สมดุลอะไร สมดุลมวลของน้ำใช่ไหมสมดุลมวลของความชื้นใช่ไหม ความชื้นในอากาศขาเข้า ลบด้วยความชื้นในอากาศขาออก ก็คือมวลของน้ำที่ควบแน่นบนผิวคอยล์แล้วก็ร่วงลงบนถาดแล้วก็ระบายออกไปข้างนอกนั่นแหละ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นมวลของน้ำที่ควบแน่นอันนี้ อย่างสมการนี้คุณมองออกไหมเนี่ย ว่าความหมายมันคืออะไรอ่ะ ไอ้นี่คือกิโลกรัมไอน้ำต่อกิโลกรัมอากาศแห้งใช่ไหม ของตอนที่เข้ามา ทีนี้คือกิโลกรัมไอน้ำต่อกิโลกรัมอากาศแห้งของตอนที่มันออกจากคอยล์เย็นไป นั้นส่วนต่างก็คือน้ำที่ควบแน่นแล้วก็หยดลงบนถาดแล้วก็ระบายทิ้งไป นึกออกไหม เวลาเราไปวัดจริงๆอ่ะเราวัด รู้ค่าอะไรมั่งอ่ะ เราจะรู้ค่าอุณหภูมิความชื้นสัมผัสอากาศเข้าอากาศออกใช่ไหม แล้วมันก็จะคำนวณพวกนี้ได้ทั้งหมดเลยนะเนี่ย นึกออกไหมลองดูตัวอย่างที่เป็นตัวเลขนะ เนี่ยสมมุติว่า เป้าหมายคือเราอยากทำให้อากาศมีอุณหภูมิ ยี่สิบห้าจุดห้า องศาเซลเซียสความชื้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ อากาศที่สภาวะนี้เราลองเปิด psychrometric chart เร็วๆก็ได้นะ อุณหภูมิ ยี่สิบห้าจุดห้า ความชื้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เราเจอโอเมก้าใกล้เคียงสิบใช่ไหมแล้วก็ ไอตัวพลังงานมันห้าสิบนิดๆนะครับอ่ะพักไว้นี่คือเป้าหมายเรา ทีนี้ ที่สภาวะสมมุติอันหนึ่งนะ typical situation นะเอาสภาวะหนึ่งนะ สมมุติอากาศที่เข้ามาอุณหภูมิสามสิบห้าความชื้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเวลาเราเขียนบน psychrometric chart เนี่ยสมมุติว่าจุดที่เข้าอ่ะสามสิบห้าองศาความชื้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะอยู่ตรงนี้ ไอ้เป้าหมายคือ ยี่สิบห้าจุดห้า กับความชื้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะอยู่ตรงนี้ โอเคไหมครับ เราอยากรู้ว่า ไอ้พวกค่า Q ค่า H น้ำที่กลั่นตัวมีค่าเท่าไหร่บ้างนะเราก็จะใช้สมการหน้านี้ครับมาวิเคราะห์ เนาะ เรารู้ค่าอะไรเราต้องรู้ค่าอะไรบ้าง ต้องรู้อัตราการไหลใช่ไหม ของอากาศ จะรู้ได้ยังไงก็เดี๋ยวเราก็เอาอันนี้วัดได้เนี่ย เครื่องวัดความเร็วลม วัดความเร็วเสร็จคูณพื้นที่หน้าตัดของหน้ากากใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นอะไรนะอัตราการไหลเชิงปริมาตรใช่ปะ แล้วเรามาคูณความหนาแน่นมันก็จะเป็นอัตราการไหลเชิงมวลเป็น m dot ละ โอเคไหมครับ ส่วน enthalpy สองอันนี้เนี่ยคุณต้องอาศัยอุณหภูมิและความชื้นสัมพัทธ์ในการไปเปิด psychrometric chart ใช่ไหมหรือว่าไปคำนวณตามสมการชุด psychrometry อ่ะ ก็มีเครื่องมือวัดอีกตัวหนึ่ง ก็จะมีตัวนี้เนาะมันก็จะวัดอุณหภูมิและความชื้นสัมพัทธ์นะครับพอคุณวัดลมเข้าวัดลมจ่ายมันก็จะรู้ เอช หนึ่ง และ เอช สอง นึกออกไหม เราวัดอุณหภูมิความชื้นขาเข้าได้ เอช หนึ่ง วัดอุณหภูมิความชื้นขาออกได้ เอช สอง ใช่ไหมเราก็ใส่สองตัวนี้ได้ โอเมก้าหนึ่ง สองหาจากไหน ก็ถ้ารู้อุณหภูมิและความชื้นสัมพัทธ์ มันก็หาได้ใช่ไหมเปิดบนชาร์ตก็ได้คำนวณเอาก็ได้โอเคนะครับมันทุกอย่างมันจะออกหมดเลย ก็จะคำนวณได้ว่า ความเย็นที่ทำได้เป็นเท่าไหร่ โอเคไหม หาได้ไหมว่ามีน้ำกลั่นตัวเท่าไหร่ ก็หาได้อีกโอเคไหมอ่ะโดยไอเดียมันจะไล่หาได้หมดเลยนะสมมุติว่าเราลองละหาได้ อารมณ์มันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ จุดนี้มีอยู่สองสามประเด็นที่จะต้องสังเกต ประเด็นแรกก็คือ ก้อนนี้มันคือผลต่างของพลังงานใช่ไหมของอากาศที่เข้า กับอากาศที่ออก เราจะเรียกมันว่าลมกลับกับลมจ่าย ตามทันไหม ลมกลับก็คือ return air ลมจ่ายก็คือ supply air เนาะ อันนี้คือผลต่างระหว่างพลังงานของลมกลับกับลมจ่าย เนาะ ลมกลับก็อุณหภูมิความชื้นเท่ากับห้อง ลมจ่ายก็คือนั่นแหะพ่นออกมาเย็นๆนั่นแหะเป็นเท่าไหร่นะครับ ส่วนตรงนี้คือ คืออะไรนะ ตรงนี้คือพลังงานที่ออกไปกับน้ำที่มันกลั่นตัวบนผิวคอยหยดลงถาดแล้วระบายออกไปอ่ะ นึกออกไหมครับมันจะมีสองก้อนเนาะ อันนี้พลังงานในกระแสอากาศ อันนี้พลังงานที่อยู่ใน น้ำที่มันควบแน่นบนผิวคอยแล้วระบายทิ้งไปอ่ะ ให้สังเกตตัวเลขผลลัพธ์ เป็นไงครับ ต่างกันเยอะไหม แทบไม่มีนัยสำคัญเลยใช่ไหม นึกออกไหม พลังงานของน้ำเย็นที่ควบแน่นแล้วคายออกไปอ่ะจริงๆมันนิดเดียวเองเนาะเมื่อเทียบกับพลังงานในกระแสอากาศ เพราะฉะนั้นตอนที่เราวิเคราะห์ว่า คอยเย็นอันนี้ทำความเย็นได้เท่าไหร่อ่ะเรามักจะทิ้งเทอมหลังนี้ไปอ่ะ นึกออกปะแล้วสมการในการคำนวณการภาระการทำความเย็นเรามักจะพูดแค่นี้ เอนทาลปีอากาศเข้าออกจบ เราไม่ได้คำนวณว่าอีน้ำที่กลั่นตัวออกไปมันเยอะแค่ไหน เพราะว่าลองคำนวณแล้วมันไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบเก้ากับยี่สิบแปดกว่าๆมันต่างกันนิดเดียวเองช่างหัวมัน โอเคไหมชีวิตไม่ได้เป๊ะขนาดนี้ เนาะ safety factor มาเจอทีเดียวก็หมดละไอ้ที่ทดทดไว้เนี่ยหมดละ โอเคนะครับ แล้วก็ประเด็นถัดไปเราต้องเข้าใจเรื่อง ภาระ สัมผัสกับภาระแฝงนะครับ sensible load กับ latent load sensible heat กับ latent heat นะครับ เขียนตรงไหนดีอะ แปลตรงตัวเลยนะ sensible ก็คือสัมผัสได้นะครับ สัมผัสได้สามารถสัมผัสได้ ส่วน latent แปลว่าแฝงนะครับ สัมผัสได้ก็คือรู้สึกร้อนเย็นรู้สึกได้เลยนะครับเทอร์โมมิเตอร์ยกขึ้นมาวัดได้เลยร้อนเย็นเท่าไหร่ ส่วน latent คือแฝงคือ มันไม่ใช่ความร้อนอ่ะจริงๆแล้วอ่ะ นึกภาพสมมุติเราอยู่ในวันที่ฝนตกอากาศชื้นอุณหภูมิได้แล้วแต่เรายังรู้สึกเหมือนร้อนอยู่อ่ะเพราะว่าร่างกายเรา ขับเหงื่อไม่ออก นึกออกไหมวันที่ฝนตกแบบรอบๆเนี่ยชื้นจัดเนี่ยเหงื่อที่ออกจากร่างกายเรามันระบายออกไม่ได้อะเราก็จะรู้สึกเสมือนว่าร้อนแต่จริงๆเราไม่ได้ร้อนนะ จริงๆแล้วความชื้นมันไม่ออกนะเขาเรียกว่าเป็น latent heat คือเป็นความร้อนแฝง เพราะจริงๆแล้วมันไม่ใช่ความร้อนแต่มันเป็นความชื้น โอเคไหมครับ เนี่ยไอการที่ อากาศขยับจากสภาวะหนึ่งมาสภาวะสองเนี่ย จริงๆมันเกิดองค์ประกอบอยู่สองอย่างเนาะ ทั้งภาระการลดอุณหภูมิและภาระการลดความชื้น โอเคไหมครับภาระการลดอุณหภูมิก็วิ่งตามแนวนอนใช่ไหมอุณหภูมิลดลง ภาระการลดความชื้นก็วิ่งตามแนวดิ่งใช่ป่ะ โอเคไหมสมมุติเราเอาเส้นแนวนอนกับเส้นแนวดิ่งตัดกันมันจะเกิดจุดจุดหนึ่งเนาะ เขาสมมุติเรียกว่าเป็นจุด M ก็มั่วๆไปแปลว่า middle point อะไรก็เรียกเรียกไปเป็นจุด M นะครับ จุด M ไอ้ไม้บรรทัด enthalpy อ่ะ คุณก็ ใช่ป่ะ ช่วงไหนคือ sensible load ช่วงไหนคือ latent load sensible คือ เกี่ยวข้องกับอุณหภูมิเปลี่ยนใช่ไหมร้อนเย็นก็คือ M กับ เอช สอง ใช่ไหมถูกป่ะเพราะช่วงนี้สัมพันธ์กับการลดอุณหภูมิ นึกออกไหมแต่ว่าช่วง เอช หนึ่ง กับ เอช เอ็ม อันนี้จะเป็น latent heat เพราะว่าเกี่ยวข้อง กับการลด โอเคไหม อันนี้คุณต้องรู้อันนี้คือคุณต้องรู้ นะ ก็ จากตัวอย่างที่เขาพูดมาเนี่ย มันถูกไหมวะเนี่ย latent component คือสิบเก้าเลยเหรอ component คือเก้าเลยเหรอ เก้าเองเหรอ น้อยจัง อันนี้ total difference เป็นเท่าไหร่นะ สามสิบใช่ไหม เออได้เว้ย แปลว่าอันนี้ภาระความชื้นเยอะกว่าเยอะมากๆเลยนะ ใช่ไหม ใช่ไหม คุณคุยกับความชื้นในระดับไหนนะอันเนี้ย ความชื้นในระดับไหนนะ เจ็ดกรัมต่อกิโลกรัมอากาศเองนะ แต่ว่าเวลาคิดเป็นภาระความร้อนทั้งหมดอะคุณดูดิ สองในสามป่ะ นึกออกไหมไอ้ความไอ้ ความชื้นที่คุณนึกว่าแบบแม่งแค่ช้อนชาเดียวสองชาร้อนในอากาศเนี่ย คุณดูดิ มันกินพลังงานในการกำหนดภาระคุณสองในสามนะสำหรับสภาวะในโจทย์เนี้ย นึกออกไหม ในโลกแห่งความเป็นจริงที่คุณเห็นในห้องนี้โดยส่วนใหญ่แล้วอะ latent load จริงๆมันจะอยู่ในช่วงประมาณไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอดีเจอโจทย์อันนี้มันไปถึงนู่นน่ะสองในสามอะ เนาะแต่ในของจริงแบบเนี่ยเวลาคุณดีไซน์แอร์อะไรพวกนี้ส่วนใหญ่อยู่ไม่เกินประมาณสามสิบ เนาะ ยกเว้นวันอากาศชื้นอาจจะไปถึงสี่สิบ ห้าสิบ ตามทันไหมเนี่ยงั้นคุณต้องรู้จากสิ่งที่เรียกว่า sensible component กับ latent component นะครับ มีอีกนิดนึง คุณต้องรู้จักอีกคำหนึ่งคือคำว่า sensible heat ratio สัดส่วนความชื้นสัมผัส heat ratio เขาจะเขียนย่อๆอย่างนี้นะ บางทีก็เรียกว่าเป็น sensible heat factor ก็มีก็เป็น เอส เอช เอฟ ก็มี โอเคนะครับ นิยามคืออะไร เดาเองได้ไหมเดาเลยได้ไหม sensible heat ratio คืออะไรครับ โหลดสัมผัสต่อโหลดทั้งหมด ได้ไหม เข้าใจไหมเนี่ย เมื่อกี้เรามี sensible load ใช่ไหมเรามี latent load ใช่ไหมรวมกันเป็น total load โอเคไหม นี้ถ้าเกิด sensible heat ratio มันคืออะไรก็เนี่ยครับ ตรงๆเลย sensible หารด้วย sensible บวก latent น่ะ ดื้อๆเลยนะครับ อย่างโจทย์ข้อเมื่อกี้ เนี่ยโจทย์ข้อนี้ sensible heat ratio เท่าไหร่ครับ โหลด latent เอ้ยโทษ sensible ประมาณ สิบแล้วกันนะโหลดรวมประมาณสามสิบ โอเคไหมเพราะนั้น sensible heat ratio ก็ประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมครับ นึกออกไหมมันก็สิบหารด้วยสามสิบอะประมาณเนี้ย นึกออกไหมแต่ว่าโดยทั่วไปบ้านเราเนี่ย เอ่อเวลาเราวิเคราะห์โหลดอะส่วนใหญ่ sensible heat ratio ของโหลดอะจะอยู่ที่ ประมาณแปดสิบเจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ย วันฝนตกก็อาจจะอยู่แถวหกสิบห้า โอเคไหม อันนี้ให้ให้เข้าใจ อะไรนะให้ให้ให้มีความรู้สึกถึงตัวเลขพวกนี้เอาไว้บ้างเนาะ แต่เดี๋ยวเวลามันจะมีสิ่งอะไรที่มันซับซ้อนกว่านี้อีกนะ sensible heat ratio ของโหลดกับ sensible heat ratio ของ system คือคอยเย็นแม่งก็เป็นคนละตัวกันนะ แล้วมันก็จะมีปฏิสัมพันธ์กันด้วย คอยเย็นอันนี้มันจะสามารถปรับตัวเองได้อยู่ในช่วง sensible heat ratio ตั้งแต่ ศูนย์จุดเจ็ด จนถึง หนึ่ง แต่ถ้า heat ratio ต่ำกว่านั้นคือโหลดมีความชื้นมากๆอ่ะ คอยเย็นจะลงมาต่ำสุดได้แค่ ศูนย์จุดเจ็ด แล้วเดี๋ยวมันจะเริ่มมีพฤติกรรมประเภทแบบคุณดึงความชื้นไม่ออกแล้วว่ะคุณดึงอุณหภูมิได้แล้วนะแต่ความชื้นมากเกินไปคุณดึงความชื้นไม่ออกอะไรเงี้ย มันจะตรงกับที่เมื่อกี้คุณมาถามผมอะแต่ว่ามันซับซ้อน พอสมควรก็เดี๋ยวค่อยๆจับไปเรื่อยๆพูดวันนี้วันเดียวอาจจะไม่หมด แต่ให้รู้จักว่ามันมีสิ่งนี้ด้วยนะ sensible heat ratio นะครับ แล้วมันก็มีทั้ง sensible heat ratio ฝั่งโหลดและฝั่ง system ก็คือฝั่งคอยเย็น โอเคนะ กลับมาที่การบ้านจะให้ทำอะไร จะให้ทำอะไร ก็ อยากให้ลอง ประเมิน ความสามารถในการทำความเย็นของแอร์ในห้องนี้ ทำได้ยังไงเหรอทำได้ยังไงเหรอ ทำอย่างเนี้ย ทำอย่างเนี้ย เดี๋ยวจะให้วัดอะไรบ้างนะ อุณหภูมิความชื้นอากาศข้างนอกใช่ไหม มันก็คือจุด outdoor air ใช่ไหม อุณหภูมิความชื้นอากาศภายในใช่ไหมมันคือจุด room air ใช่ไหม แล้วก็ อุณหภูมิความชื้นที่พ่นออกมาเป็น supply air ใช่ไหมมันคือจุด มันคือจุดนี้ว่ะ โอเคไหม โอเคไหม จะลองให้เล่นสองอย่างหนึ่งคือถ้าเกิด เราเอา คือเดี๋ยวเวลาเราวัด อัตราการไหลของอากาศอะ เราจะวัด flow ของตัว supply air ได้ใช่ปะคือเอาเราเอาพัดลมไปวัดอะ อย่างหน้ากากแบบนี้นะบางทีเราจะวัดเอ่อไม่ใช่บางที ถ้าหน้ากากขนาดนี้นะเราจะวัดสามจุดแล้วเฉลี่ยกัน กลายเป็นความเร็วเฉลี่ยเนาะแล้วก็คูณพื้นที่หน้าตัดใช่ป่ะมันก็จะออกมาเป็น อะไรนะอัตราการไหลแบบเป็นลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีใช่ไหม ตามผมทันไหม ความเร็วลมเป็นเมตรต่อวินาทีพื้นที่หน้าตัดเป็นตารางเมตรคูณกันก็เป็นลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีใช่ป่ะ เราเอาไปคูณกับความหนาแน่นอากาศ หนึ่งจุดสอง มันก็จะเป็นอัตราการไหลเชิงมวลใช่ไหมมันจะเป็น m dot ให้เราค่านึง มันคือ m dot ตรงนี้ครับ โอเคไหมทีนี้ m dot สองอันนี้เนี่ย ฉันจะเอามาจากไหนอันนี้ให้เอานะครับให้มั่วเอาด้วยการสมมุติว่า m dot ณจุดที่สองอ่ะ มันประมาณ ศูนย์จุดเก้า ของ m dot ณจุดที่สี่ แล้วก็ m dot ณจุดที่หนึ่ง ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ของ m dot ณจุดที่สี่อย่างนี้ตามทันไหม ตามทันไหม สมมุติว่าห้องนี้มีการเติมอากาศ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ supply air โอเคไหม โอเคไหม ตามทันไหม ในในในเชิงอัตราการไหลเชิงมวลแปลว่าเราเติมเข้ามาเท่านี้อีตอน exhaust ก็ออกไปเท่ากันนะคุณนึกภาพออกครับแต่ว่าเราสนใจตรงนี้นะ flow อันนี้ flow อันนี้ด้วยสภาพอากาศมันผสมกันปุ๊บมากลายเป็นจุดที่สาม มันจะมีอุณหภูมิความชื้น enthalpy โอเมก้าเท่าไหร่คำนวณได้ใช่ไหม นึกออกไหมครับ แล้วก็ จากนั้นมันก็จะมาวิ่งผ่านคอยเย็นใช่ไหม เราเข้าสมการนี้ครับ เดี๋ยวจะรู้ว่า Q เป็นเท่าไหร่ โอเคไหม ตามตามผมทันเปล่า ตามผมทันปะเนี่ย มีใครไม่ทันบ้าง ไม่ทันใช่ไหมเอาใหม่นะ การบ้านท่อนแรกเราให้ทำอะไรนะครับ วัดอากาศที่สามตำแหน่งใช่ไหม แล้วก็ เอาลบไปแล้วที่บอกว่าเราวัดอุณหภูมิและความชื้นสัมผัสได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะหาคุณสมบัติอื่นๆทาง psychrometry ได้ทั้งหมดเลยใช่ไหมอันนั้นเราให้ฝึกทำสองแบบคือเปิดตารางและคำนวณ โอเคไหมครับอันนั้นคือท่อนแรกท่อนที่สองสมมุติสถานการณ์แบบนี้นะครับ เราจะเอาอากาศภายนอกเข้ามาผสมกับอากาศ หมุนเวียนในห้องอ่ะนะครับโดยเอาอากาศภายนอกเข้ามา ศูนย์จุดหนึ่ง ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะแล้วก็เอาอากาศ recirculate ในห้องอ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาผสมกัน โอเคไหมครับ flow rate อ่ะเราจะวัด flow rate รวมได้เพราะว่าเราไปวัดที่หน้ากากแอร์ได้ไงเราจะรู้ว่า เอ็ม ดอท สี่ ตรงนี้เป็นเท่าไหร่อันนี้วัดจากหน้ากากแอร์ได้ โอเคไหม เสร็จแล้วเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้เรารู้อีนี่อีนี่เราก็รู้ใช่ปะ พอสองตำแหน่งนี้เรารู้ flow rate เรารู้อุณหภูมิความชื้นเราก็จะรู้ enthalpy ด้วยใช่ปะ เราก็จะจับอากาศก้อนนี้กับอากาศก้อนนี้ผสมกันแล้วหาได้ว่าสภาวะที่สามมีสภาวะเท่าไหร่ พักไว้โอเคนะจากนั้นสภาวะที่สามเราจะถือว่าเป็นอากาศเข้าคอยเย็น สภาวะที่สี่คืออากาศออกจากคอยเย็น สองอันนี้มันเอาไปหา Q ที่คอยเย็นมันกำจัดดับได้ ก็คือตามนี้ โอเคไหมโดยที่เราจะละเทอมนี้ออกไปเนาะ เราจะละไอ้ตรงน้ำกลั่นตัวออกไปเราจะสนใจแค่นี้นะครับเราจะสนใจแค่นี้ สนใจแค่นี้ โดยละเทอมน้ำกลั่นตัวออกไปซะตรงนี้ไม่เอา เอาแค่นี้ แล้วเดี๋ยวเราจะรู้ว่าแอร์เราเนี่ยทำความเย็นได้เท่าไหร่ตอนนี้ โอเคไหมเดี๋ยวตอนคุณคำนวณด้วยหน่วย เอส ไอ เนี่ย Q มันจะออกมาเป็นกิโลวัตต์ thermal อ่ะ นะผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นกิโลวัตต์ thermal ถ้าคุณจะแปลงเป็นตันความเย็นน่ะก็คือให้คุณเอา Q ตั้งแล้วหารด้วย สามจุดห้าหนึ่งเจ็ด นะมันก็จะออกมาเป็นตันความเย็น โอเคไหม งั้นการบ้านท่อนที่สองคือไปให้จนถึงว่า ถ้าเกิดสมมุติสถานการณ์แบบแอร์เราทำงานได้กี่ตันความเย็น โอเคไหม การบ้านเป็นรายบุคคล เขียนด้วยลายมือ คุณจะไปทดบน Excel คุณจะไปอะไรก็ได้แต่ว่าอีตอนส่งเขียน มันจะได้ซึมเข้าไปในสมอง โอเคนะ ผมรู้ว่าคุณจะต้องลอกกันมา ผมก็จะทำเป็นไม่ไม่รู้ว่าคุณลอกกันมา โอเคไหมแต่อย่างน้อยเวลาคุณลอกคุณก็ ถามไอ้ต้นฉบับบ้างนะ ว่ามึงคิดยังไงสอนกูด้วย โอเคไหมครับ ตามทันเปล่าเนี่ย อ่ะ งั้นเอาแค่นี้นะครับ